กลุ่มงานโครงการห้องเรียนพิเศษ โรงเรียนชุมแพศึกษา ได้ก่อตั้งขึ้นในปีการศึกษา 2564 โดยปณิธานของท่านผู้อำนวยการฉัตรสิงห์โบราณ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมแพศึกษา เพื่อให้เกิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีเป้าหมายร่วมกัน ในการบริหารด้านการจัดการศึกษา ตลอดจนการจัดกิจกรรม เพื่อให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ เติมเต็มองค์ความรู้ และยังคงจุดเน้นของแต่ละโครงการ เพื่อนำนักเรียนไปสู่ความเป็นเลิศ ภายใต้สโลแกน Unity โครงการห้องเรียนพิเศษระดับชั้นม.ต้น ประกอบไปด้วย โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม SMTE โครงการห้องเรียนพิเศษตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ Mini English Program MEP โครงการห้องเรียนพิเศษคณิตศาสตร์ Challenge Math T-Math โครงการห้องเรียนพิเศษระดับชั้นม.ปลาย ประกอบไปด้วย โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม SMTE โครงการการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษแบบเข้ม Intensive English Program IEP โครงการห้องเรียนพิเศษคณิตศาสตร์ Challenge Math T-Math ตลอดปีการศึกษา 2566 กลุ่มงานโครงการห้องเรียนพิเศษ ทั้งระดับชั้นม.ต้น และม.ปลาย ได้ร่วมกันจัดกิจกรรม ดังนี้ กิจกรรมการทดสอบระดับทางภาษาอังกฤษ CEFR กิจกรรมการอบรมการใช้โปรแกรม GSP กิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านวิทยาศาสตร์โอลิมปิก ระหว่างประเทศ IJSO กิจกรรมโอลิมปิกวิชาการ สอวน กิจกรรมติวให้ติดพิชิตเน็ตแซด การแข่งขันฟิสิกส์สัประยุทธ์ระดับโรงเรียนครั้งที่ 8 นอกจากนี้แต่ละโครงการได้จัดกิจกรรมที่เป็นจุดเน้น เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีการเรียนรู้สู่ความเป็นเลิศ เช่น โครงการ SMTE ม.ต้น ได้จัดค่ายประสบการณ์วิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อม โครงการ SMTE ม.ปลาย ได้จัดกิจกรรมค่ายบูรณาการวิทยาศาสตร์ทางทะเล โครงการ T-Math ม.ต้น ได้จัดค่ายเชิงปฏิบัติการทางคณิตศาสตร์ โครงการ T-Math ม.ปลาย ได้จัดกิจกรรมคลินิกวิชาการ โครงการ MEP ได้จัดกิจกรรม MEP English Camp และโครงการ IEP ได้จัดกิจกรรม ค่าย IEP Exposure Camp อีกทั้งแต่ละโครงการยังมีกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม เช่น ค่าย SMTE พี่ปันน้อง ค่าย Math for Fun แบ่งปันน้อง IEP Volunteer Camp ซึ่งเป็นการบริการถ่ายทอดองค์ความรู้สู่นักเรียนชั้นประถมศึกษา ฝึกความเป็นผู้นำและมีจิตอาสา จากการดำเนินงานโครงการของกลุ่มงานโครงการห้องเรียนพิเศษจำนวน 6 โครงการ รวม 53 กิจกรรม เกิดภาพความสำเร็จเชิงประจักษ์ดังนี้ นักเรียนโครงการห้องเรียน SMTE ม.ต้น นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดผลงานวิจัยด้านวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม Global SRC 2024 ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับประเทศ นักเรียนได้รับรางวัลชมเชย การประกวดโครงงานด้านความยั่งยืนของนักเรียน ระดับประเทศ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านธรรมชาติวิทยา ระดับประเทศ ปี 2567 นักเรียนโครงการห้องเรียนพิเศษ SMTE ม.ปลาย นักเรียนได้รับคัดเลือกเป็นเยาวชนวิทยาศาสตร์ดีเด่น สาขาชีววิทยา การแข่งขันชีววิทยาโอลิมปิกวิชาการระดับชาติ ปี 2566 นักเรียนผ่านการอบรมหลักสูตรโอลิมปิกวิชาการ ค่าย 1 สอวน วิชาฟิสิกส์ ณ ศูนย์โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยเลย จังหวัดเลย นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ สาขาฟิสิกส์ กิจกรรมประชุมวิชาการ เครือข่ายภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน นักเรียนโครงการห้องเรียนพิเศษ MEP นักเรียนได้รับรางวัลการแข่งขันกิจกรรม EMI Open House ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระดับชาติ ปีการศึกษา 2566 เช่น รางวัลเหรียญทอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 กิจกรรม Mathematics Project ม.ต้น รางวัลเหรียญทองอันดับที่ 5 กิจกรรม Crossword ม.ต้น รางวัลเหรียญทองอันดับที่ 6 กิจกรรม Multi Skill ม.ต้น นักเรียนโครงการห้องเรียนพิเศษ IEP นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การประกวดการแสดงละครวิทยาศาสตร์ระดับประเทศ ประจำปี 2567 นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 2 กิจกรรม Crossword ม.ปลาย การแข่งขันกิจกรรม EMI Open House ภาคตะวันออกเฉียงเหนือระดับชาติ ปีการศึกษา 2566 นักเรียนได้รับรางวัลเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ การประกวดผลงานนวัตกรรม GPAT 5 Steps สำหรับเยาวชนผู้นำการเปลี่ยนแปลง ด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ระดับประเทศ นักเรียนโครงการห้องเรียนพิเศษ TMAT ม.ต้น นักเรียนผ่านการคัดเลือกการสอบคณิตศาสตร์นานาชาติ ประจำปี 2567 รอบที่ 2 จำนวน 6 คน นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันซูโดกุ เลยอนุกูลซูเปอร์แมทครั้งที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2566 นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงินอันดับที่ 10 การสอบแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ Math Contest 2023 ชิงโล่เกียรติยศผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ นักเรียนโครงการห้องเรียนพิเศษ T-Math ม.ปลาย นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองแดง ลำดับที่ 6 การสอบแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ชิงโล่เกียรติยศผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง อันดับที่ 7 การแข่งขันประเภทต่อสมการคณิตศาสตร์ รายการ VTA Board Games 2023 ระดับประเทศ ชิงโล่เกียรติยศผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง อันดับที่ 21 การแข่งขันประเภทเกมต่อสมการคณิตศาสตร์ รายการขอนแก่น VTEA Board Games 2023 ระดับประเทศ ชิงโล่เกียรติยศผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น จากผลการดำเนินงานโครงการห้องเรียนพิเศษทำให้เกิดภาพความสำเร็จเชิงประจักษ์ นักเรียนสามารถเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา สถาบัน คณะที่นักเรียนสนใจ เช่น ด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ สาขาแพทยศาสตร์ ทันตแพทยศาสตร์ เภสัชศาสตร์ สัตวแพทยศาสตร์ และพยาบาลศาสตร์ ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ด้านการศึกษา และด้านอื่น ๆ ถือเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนชุมแพศึกษา ที่ประสบความสำเร็จในการจัดการศึกษา และนักเรียนมีความโดดเด่นในสาขาวิชาที่ถนัด เป็นเกียรติประวัติของนักเรียน ผู้ปกครอง และสถานศึกษา จากความมุ่งมั่นของคณะผู้บริหาร ครู และนักเรียนทำให้นักเรียนในโครงการห้องเรียนพิเศษ โรงเรียนชุมแพศึกษา ได้รับองค์ความรู้และประสบการณ์ จนเกิดเป็นผลผลิตทางด้านปัญญา และต่อยอดเพื่อความเจริญงอกงาม ดังปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี